ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของนักเรียนโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเช่นเคย แล้ว เมื่อวันก่อนเนี่ยพูด ตอบปัญหาค้างไว้เพราะเรื่องมันยาว คือเด็กเขาบอกว่า ถามประวัติพระเทวทัตครับ เรื่องใหญ่นะฮะ คำถามสั้นจริงแต่เรื่องใหญ่ วันก่อนได้พูดมาจนถึงพระเทวทัตบวชนะก็เล่าโดยสรุปว่าพอพระเทวทัตบวชแล้วเนี่ยมันก็บวชคราวนั้นก็หกเจ็ดรูปด้วยกัน เป็นขัตติยกุมารทั้งหมด ยกเว้นอุบาลี บาลีเป็นช่างกระบก ซึ่งในขัตติยกุมารแถวนั้นเจ็ดท่านเนี่ย รวมทั้งอุบาลีเนี่ยบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์หมดแต่ว่าพระอานนท์เนี่ยบรรลุทีหลังเพื่อน หลังพระเจ้านิพพานแล้วพระเทวทัตก็ได้โลกิยะอภิญญา ก็ถือว่าเก่ง ผ่านสมาธิได้นะฮะผ่านสมาธิมาจนเข้าถึงสมาบัติได้ แต่ว่าจิตใจ มันมีปัญหาเยอะในใจของท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เจอครั้งแรกที่ว่าเกิดความคิดใหม่เนี่ยแล้วท่านก็กลิ้งหลุนๆนะจะหมายความว่าก็ผิดไปเรื่อยๆท่านก็คิดว่าท่านต้องเป็นพระพุทธเจ้าเองเลย ถ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วคนจะเคารพนับถือท่านนั่นคือหลงทางไปเลยเพราะว่าการเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เกี่ยวเพื่อให้คนนับถือนะ แล้วก็ไม่ใช่วิธีที่จะปฏิวัติรัฐประหารเอาได้ นี่คือสิ่งหลงทางนะ หลงทางเช่นเช่นสมมติว่า ตำแหน่งทางวิชาการหรือตำแหน่งทางการบริหารตำแหน่งทางอะไรก็ตามว่าเรามีคุณสมบัติหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ สมมติจะแย่งตำแหน่งทางวิชาการและแย่งตำแหน่งทางบริหารแต่เราไม่มีความสามารถทางวิชาการในทางบริหาร แต่แย่งมาแล้วมันทำอะไรได้ นี่คือสิ่งที่คนลืมประเด็นตรงนี้ มันเป็นการทำลายทั้งตัวเองและทำลายทั้ง ประโยชน์ที่สังคมจะได้จากเราเพราะเราไม่มีความสามารถตรงนั้น และท่านก็ผิดหลุนๆไปเรื่อยเลย คือทำคนเดียวไม่ได้จะต้องมีผู้ปกครอง ตอนนั้นก็พระเจ้าพิมพิสารในยุคที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยทรงพระชนม์อยู่คือตอนต้นๆนะฮะตอนต้นๆต้นสมัย มาถึงตรงนี้เป็นเรื่องแปลกคือได้ศึกษางานที่เกี่ยวกับประวัติพระพุทธเจ้าของจีนของญี่ปุ่น ได้แปลกไปให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้เยอะเลยเรื่องพระเทวทัตเนี่ย ว่าที่ยาวเหยียด สร้างเป็นภาพยนตร์ก็ไปเน้นตรงนี้ ซึ่งก็ไม่รู้หมายความว่ายังไง แต่ที่จริงถ้าเรามองมันก็เป็นลีลาชีวิตของคนที่ ทำผิดแล้วไม่สำนึกว่าตัวเองผิด ซ้ำเติมสถานการณ์นั้นเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ไปใช้อำนาจอิทธิฤทธิ์เนี่ยไปข่มขู่พระเจ้าอชาตศัตรู เล่นแนวร่วมแล้วนะฮะเล่นแนวร่วมเลยเป็นกระบวนการ ทำลายล้างกัน เพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แล้วมาเสริมกำลังของตัวเองก็เรียกแนวร่วม พระเจ้าชาติตูนั้นกลัว เป็นคนที่มีความกลัวแล้วคนเยาว์คนเขาทั้งก็ทึ่ง ยิ่งนิ่งมีมหาฤาษีเหาะเข้าไปในอากาศสังวานเหมือนกับพระศิวะอะไร แล้วพูดอะไรก็เชื่อหมด ในสุดก็ตกลงกันว่า ต้องปฏิวัติรัฐประหารแล้ว ท่านก็ต้องเอาราชสมบัติจากพระเจ้าพิมพิสารมาแล้วเราก็เป็นพระพุทธเจ้ากันก็สนุกกันใหญ่ เป็นความโลภหลงด้วยกันทั้งคู่ พระเจ้าชาตูนั้นเยาว์เขาแต่ถ้าเรามองลึกๆเนี่ยพระเจ้าชาตูท่านก็มีปัญหาในคุณภาพจิตของท่านในสังสารวัฏ มันมีความชัดเจนว่าชีวิตของท่านต้องฆ่าพ่อ มันอาจจะเลยไปจนถึงว่า พรหมลิขิตมีจริงหรือเปล่าอะไรต่ออะไรเนี่ยนะลักษณะเหล่านี้เป็นรายละเอียด แล้วก็จบลงด้วย พระเจ้าชาติศัตรูถูกเสี่ยมสอนให้ทำอะไรแรงๆไปโดยลำดับจนถึงกับทำให้พ่อตัวเองทิวงคตเป็นปัญหาใหญ่เลย ตลอดชีวิตของพระเจ้าชาติศัตรูตั้งแต่บัดนั้นก็เหมือนกับตกนรก พยายามทำความดีอะไรท่านอยู่มาอีกตั้งยี่สิบกว่าปีนะครับพระเจ้าชาติศัตรูแต่ว่า มันก็มีปัญหา เพราะสภาพจิตไม่ดี พระเทวทัตนั้นลุยแหลกไปเรื่อยๆสร้างปัญหาเยอะ อำนาจอิทธิพลของพระเจ้าชาติศัตรูบ้างนะใช้ลำพังตัวเองบ้างโดยสรุปก็คือ จ้างคนมาฆ่าพระพุทธเจ้า ชื่อนายขมังธนูแม่นขมังธนูวิธีการจัดการแรงมาก อย่างนี้ก็เอ๊ะท่านคิดอย่างนี้ท่านหาเรื่องเดือดร้อนนะนะ คือท่านวางนายขมังธนูคนแรกเอาไว้เพื่อให้ยิงพระพุทธเจ้า คนเดียวนะให้ยิงพระพุทธเจ้า แต่คนแรกนั้นเดินมาก็ไปจ้างคนที่สองให้ยิงคน คนแรก แล้วจ้างอีกสามคนให้ยิงสองคนนี้ก็จ้างมาเรื่อยๆจนมาถึงว่าตอนสุดท้ายมันมีตั้งหลายคนแล้วท่านวางแผนจะฆ่าเอง เอ๊ะทำงานก็โง่แล้ว มันทำยังไงอ่ะคนน้อยไปฆ่าคนมากได้ยังไง ก็ถือว่าแหลกตอนแรกๆนะคนมากฆ่าคนน้อยทำไมมันตั้งหลายขั้นตอนอย่างนั้นนี่คือต้องการจะตัดไม่เชื่อมโยงระหว่างจอมบงการ เรื่องทั้งหลายเราลองสังเกตนะกระบวนการแม้แต่กระบวนการเงินห้าล้านอะไรต่ออะไรที่ว่าเนี่ยถามไปเถอะถามอีกนะ นี่คือธรรมชาติ วิธีอย่างนี้ที่จริงเป็นวิธีที่มันมีอยู่ทุกคนทุกแห่งทุกยุคทุกสมัยแต่เราไม่ ไม่ค่อยศึกษาไม่ค่อยไม่ค่อยเทียบเคียงกรณีแต่นั้นเอง ก็ปรากฏว่าเหลวพระเจ้าเสด็จไปโปรดหมดมอมเหล้าให้ช้างนาราคีรีช้างตกมันมอมเหล้ากันสิบหก สิบหกไข เมาตาลายเลย ให้มาไล่แทงพระพุทธเจ้า ช้างนาราคีรีก็ทำอะไรไม่ได้ เจ็บใจมาก ก็ขึ้นไปภูเขาคิชฌกูฏกลิ้งหินเนี่ยมาทับพระพุทธเจ้าอีก ไม่ใช่คงไม่ใช่ภูเขาคิชฌกูฏนะก็ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็น รัตนคีรีตรงนั้นทางผ่านจะไปสู่ภูเขาคิชฌกูฏพระเจ้าเสด็จขึ้นภูเขาคิชฌกูฏไม่ใช่ไปกลิ้งที่ภูเขาคิชฌกูฏเพราะภูเขาคิชฌกูฏถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันมันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ เราเคยทดลองไปตรวจสำรวจดูไอ้มันกลิ้งตรงไหนแน่ ก็ดูแล้วมันก็น่าจะแถวแถวทางขึ้นเนี่ยนะ แล้วก็ ต่อมาทำไงประกาศแยกตัวจากสงฆ์ เรื่อยไปฮะจนจนว่าตักเตือนว่ากล่าวอะไรก็ไม่ยอมแตกจากพระพุทธเจ้านำพระหนุ่มหนีไปตั้งสี่ห้าร้อย พระเจ้าก็ตามแก้ปัญหาของเทวทัตกันป่วนไปหมดอ่ะ วุ่นไปหมดเลย มีตัวแสบเกิดมาขึ้นมาองค์เดียวยุ่งไปหมดทั้งป่วนกันตั้งหลายปีนะไม่ใช่เล่นนะ แต่ถ้าก็ประสบวิบากกรรม คือวันก่อนไปดูบ้านหินของพระเทวทัตนะกุฏิหินเกรสโตนเฮา คนไปถ่ายอุจจาระไปบ้วนน้ำลาย นะไปถ่ายปัสสาวะ รถตลอด กินหึงเอ๊ะแปลกคนเนี่ยสองพันกว่าปีแล้วนะคนยังเกลียดกันอยู่เลย แล้วท่านจบลงด้วย ตอนที่เอา พระบวชใหม่หลอกพระบวชใหม่ไปเป็นลูกศิษย์อยู่โน้นเหนือขยาศีสะ อยู่ที่แม่น้ำขยาพระเจ้าส่งพระสารีบุตรกับโมคคัลลานไปเอาคืนมา องค์นี้ก็เก่งยอดคนหนึ่งนะ ถึงท่านเอามาได้หมดเลย เอากลับคืนหมดปล่อยเทวทัตไว้คนเดียว เทวทัตเองก็หลงตัวเองไปแล้วนะฮะลูกน้องก็แค้นวางแผนมาตั้งเยอะปล่อยก็ยึดคนไปได้ทิ้งตั้งห้าร้อย เลยพดอาจเข่าซะเลย ขึ้นเข่าเลยนะดุเดือดกันจังเลยคือปโกกาลิก แล้วก็ในสุดเทวทัตก็ป่วยกระอักไม่สบายก็ป่วย ป่วยก็กระอักโลหิตด้วยนะ แต่ในสุดก็ มันเกิดสำนึกผิดอะ ลึกๆที่ท่านรู้นะว่าทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรอะไรใครๆเลยคือรู้ แต่ว่าคนเนี่ยมัน พอมันผิดแต่มันผิดไม่ยอมกลับ ก็ขอข้าวพระพุทธเจ้าขอโทษ ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าไม่ไหวนะอาจารย์อาจารย์ไปเล่นงานพระพุทธเจ้าไปเยอะเหลือเกิน ท่านพูดดีท่านพูดว่าผมทำกับผมเองพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก พระเจ้าท่านมีพระทัยเสมอกันหมดนั่นแหละแต่คนรู้ทุกคน คืออยู่ด้วยกรุณาตลอดพระเจ้าท่านไม่ได้มีอะไรอ่ะ หมายความว่าเหมือนกับมหาสมุทรที่มันเค็มอยู่อย่างนั้นนะว่าคุณจะใส่อะไรลงไปมันก็ไม่ไม่ทำลายความเค็มอะไรอ่ะ เป็นพระทัยเสมอ มากด้วยกรุณาพระพุทธเจ้ามีจิตเดียวกับมาคนเนี่ยคือกรุณา กรุณาอย่างเดียวเท่านั้นเองแล้วคนเรามีปัญหาหมดทุกคน พระอนาคามียังมีปัญหาเลยนะยังต้องหมุนวนอยู่ในสังสารวัฏแล้วก็แสดงว่าพระอนาคามีก็ต้องไปช่วยท่าน ต้องเทศต้องสั่งสอนท่าน เพราะฉะนั้นถ้าก็ยกตัวอย่างบุคคลที่กล่าวไว้ในตอนต้นนะฮะ ช้างนาลาคิรี นายกบังธนูโจรองคุลิมานเราไม่พูดว่าโจรองคุลิมานที่ไล่ล่าพระพุทธเจ้า แล้วพระราหุลซึ่ง ก็คือพระโอรสนะนะพระโอรสสมัยก่อนที่เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็เทวทัตพระพุทธเจ้ามีพระทัยเสมอเหมือนกันคือกรุณาด้วยกันนั่นคือเทวทัตก็ยืนยัน แล้วคือนั่นคือความจริงก็แสดงว่าเทวทัตรู้ดีรู้ชั่วมาตั้งแต่ต้น แต่ว่าเพราะโลภจัดเพราะหลงจัด รักมากอยากใจผิดมาตั้งแต่คิดจะเป็นพระพุทธเจ้าโดยการปฏิวัติรัฐประหารแล้ว แล้วก็ดึงคนไปตัวเองนะทำอนันตริยกรรมหมดทั้งคู่เลยบาปหนักทั้งคู่เลย พระเจ้าชาติศัตรูนี่ช่วยกันสาหัสกันนะนะฮะแต่มันไม่ได้อะมันฆ่าพ่อไปแล้ว บาปตรงนี้มันแก้ไม่ได้มันดำปื๊ดเลย ผ่านภพชาติอีกเยอะ วันนี้ก็อยู่ในนรกทั้งคู่ เทวทัตเองก็เล่นเป็นนรกมหาเวจีลึกกว่าที่อีก อีกนาน แต่ว่าจิตสำนึกตรงนี้ต่อไปเนี่ยท่านจะหมุนวนเข้าสู่สังสารวัฏใหม่นะฮะ และจะเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คือจะบรรลุเป็นพระปัจเจพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่เบาเหมือนกันนะนะ ถ้าท่านไม่ทำกรรมแรงตรงนี้เสียแล้วก็ท่านก็ไปได้เร็วเหมือนกัน คือเร็วขึ้น แต่ว่าเป็นกรณีตัวอย่างที่น่าศึกษา บางคนเรานี่ผิดก็ผิดเถอะอย่าไม่ซ้ำซากมากเกินไป มันไม่มีใครสมบูรณ์หรอกในความเป็นคนเนี่ยคนก็คือคนอ่ะ เราไปคาดหวังสมบูรณ์แต่ว่าคาดหวังให้ดีขึ้นไปมากๆหน่อย นะเพื่อสร้างความสวัสดีให้แก่ตัวเอง แล้วก็จบลงด้วยพระเทวทัตจะไปคว้าพระเจ้าที่โน้นที่พระเชตวันนะนะออกจากพญาศรีสะมันก็ไกลเนาะ แต่สมัยนั้นก็คงจะทุลักทุเลก็หามหามกันไปทุลักทุเลพอสมควรคนก็เกลียดเยอะ เดินทางผ่านคนเกลียดทั้งนั้นเนี่ยก็แย่แต่ว่าชาวพุทธนะชาวพุทธก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นไปตามกรรมก็ท่านกันแล้วกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ให้การสนับสนุนส่งเสริมเท่านั้น ในขณะที่ท่านมาใกล้พระเชตวันเนี่ยมีคนไปรายงานพระพุทธเจ้า ว่าพระเทวทัตจะเข้าเฝ้า พระเจ้ารับสั่งว่ามาไม่ถึงหรอก แล้วเสร็จแล้วพอใกล้สระ สระก็เรียกสระโมคครณีใกล้ๆนะฮะ ก็ต้องการจะดื่มน้ำต้องการจะ พักหน่อยก่อนจะเข้าเฝ้าเนี่ยพอท่านเอาเท้าลงไปเหยียบดินดินมันแยก ถูกธรณีสูบไอ้นี่ต้องฟังไว้นะฮะ คือบาปแรงขนาดธรณีสูบเนี่ยโลกในยุคหลังมันไม่มีบาปแรงขนาดนั้น นะแต่เราก็พบเรื่องคนถูกธรณีสูบเยอะ แต่ว่าคนที่ถูกธรณีสูบสมัยพุทธกาลเนี่ยบาปมันสาหัสจริงๆนะ สมัยปัจจุบันเราไม่มีคนในทำบาปอย่างนั้นหรอก พระเจ้าสุปพุทธะกับเทวทัตสองพ่อลูกเนี่ยประทุษร้ายพระพุทธเจ้าโต้งๆเลยเยอะเหลือเกิน ปัจจุบันไม่มีใครไปประทุษร้ายพระเจ้าได้ขนาดนั้นนะมันบาปขนาดสูบอเวจีมานรกเอ่อไม่ใช่คือถูกธรณีสูบมันมีหรือนางจินตามนุวิกายนะ อยู่ดีๆเป็นผู้หญิงหญิงเรือ ไม่สาวกล่าวหาพระพุทธเจ้าประเจิดประเจิดน่าเกลียด จิตใจมันประทุษร้ายขนาดไหนมันทำเวลาตั้งเจ็ดแปดเดือนนะฮะ แสดงสะสมบาปไว้แยะ เพราะสมควรแก่กรรมก็ธรณีสูบเหมือนกัน หรือนันทมานพอย่างเงี้ยไปข่มขืนพระอรหันต์ได้ยังไง หรือนันทยากอย่างเงี้ยไปตีหัวพระสารีบุตรในขณะที่อยู่ในนิโรธสมาบัติเนี่ยนี่คือเราจะเห็นว่าบาปกรรมที่ท่านว่าก็ดีความบุญต่างๆในรูปของการดลบันดาลก็ดีเนี่ย มันมีเหตุผลในตัวมันเอง ถามเอาตัวอย่างไหมมันไม่มีกรณีตัวอย่างไม่มีใครทำตัวอย่างได้หรอก เพราะอะไรเพราะว่ามันประทุษร้ายพระเจ้าแต่สามท่านก็ไม่มีพระพุทธเจ้าให้ให้ให้ประทุษร้ายประทุษร้ายพระอรหันต์ในสองท่านมันก็ไม่ไม่มีพระอรหันต์ ที่ให้คนไปประทุษร้ายอย่างนั้น แต่อย่าลืมว่าบาปกรรมเนี่ยมันมีจริง การฝึกปรือควบคุมตัวเองลดละบาปอกุศลด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นภารกิจ เพราะกรณีของพระเทวทัตก็เป็นกรณีตัวอย่างเป็นกรณีศึกษา เป็นทางที่ควรเว้นนั่นคือทางของคนผ่านทางผิด แต่พูดจากคนก็คือคนผ่าน พูดจากธรรมะก็คืออกุศลพูดจากผลก็คือบาป พูดจากเหตุก็คือโง่คือโลภก็แล้วแต่ แล้วก็กลายเป็นกระบวนการเหล่านั้น เพราะถ้า เราใช้ประโยชน์เนี่ย จากใครเราก็ใช้ประโยชน์ได้กรณีของพระเทวทัตเองเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์ได้แยะและทุกขั้นตอนนะฮะถ้าเราศึกษารายละเอียดแล้วก็ยังอีกเยอะเลยพระเทวทัตเป็นกรณีศึกษาคือน่าศึกษาเหมือนกัน เป็นคนดังระดับโลกพุทธศาสนานะฮะเธอลองสังเกตว่าพระพุทธเจ้า พระเทวทัต และใครพระอานนท์ แล้วใครคือองคุลิมาน เห็นไหมมันมันมันจะมีวิถีชีวิตพระเจ้านั้นดีตลอดสาย เทวทัตชั่วตลอดสาย พระอานนท์ดีตลอดสาย องคุลิมานลุ่มๆดอนๆกระโดกกระเดกชั่วจะทีดีเจ็ดหนมันก็กลายเป็นแบบทั้งหมด เป็นกรณีศึกษาได้ทั้งหมด แล้วคนในโลกจริงก็มีแบบในลักษณะนี้ก็สองสามแบบอย่างนี้นะฮะ ทั้งฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี